เลยลูก โอ้ยมีความสุขจังเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหบ๊ายบาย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 อย่าว่าแม่นะแม่ไม่มากวนหนูนะ
สวัสดีครับ
เจ้า
FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ
เกิด 03กับเกิด 01เจ้าไปเทียบกับ 01 อยู่ก็ตายง่ายดอกเข้า
สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับวันนี้นะครับ
เนาะ
เรามา แวะตลาดนะครับลุงจิมมี่พาเที่ยว
บักกอก ที่สุดบักกอกใช่เลย
ไม่ใช่พากินนะครับ พาเที่ยววันนี้
มา
เดี๋ยวเราจะไปดูแม่ค้า
เที่ยวมาเลาะตลาดแม่อยาก
คนสวยกำลังทำอะไร วันนี้เป็นเมนูที่ เรา
ใส่น้ำปลา ได้
หลายวันแล้วแหละที่เราอยาก กินนะ อุ้ยแม่ค้าทำไมสวยอย่างเลย อุ้ย
เป็นน้องสาวพอดี
อันนี้ตำแบบสูตร
สุด
เอาลูกไทยจะซ่าได้
โบราณ สูตรโบราณ
ใช่ยังเอ้ย
อันนี้ตำโบราณได้เนี่ยคุณพี่
ใส่ได้ยังมะเขือนี่
ใส่แล้ว
เอาคือเอิญผมคุณพี่
เอาได้จักปีสันอันนี้เป็นพี่ได้เนี่ย
เหรอ
อันนี้เราเป็นพี่ ปีหนึ่ง เราเกิด 03
โอ้ยเจ้า เอิญผิดแล้วสะ
เจ้าเคยเป็นน้องแล้วเป็นน้องพี่
จะเกิดเรื่องไหน
ผมเกิด09
เอาเปรี้ยวนะ
เออเปรี้ยว
09
ไม่มีอะไรใส่
ไม่มีพอแล้วกุ้งอะไรใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ใช่ไม่ต้องใส่
ใช่ไหม โอ้
ใส่น้ำปลาได้ปลาร้าใส่ไม่ได้
แสดงว่าคุณรู้นี่
น้ำปลาใส่ได้
มะเขือเทศนี่ให้ใส่ให้มันมีด้วย
มี
มะเขือเทศ
มะเขือเทศใส่แล้ว2
ใส่ระบอกเกลือ
ลูกเพราะว่ามีแพงโลละ80
แกงก็คิดเอา
ใส่อีกนะ
เออแกงก็คิดเอาเพราะว่าเราชอบกิน
พี่เออคุณพี่ก็บอกน้องตัว น้องจับตามแม่ค้าลูกค้าเลย
แม่ค้าเริ่ม40แล้ว
ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์
เจ้าขึ้นใน location ดีแท้ของขายของ
คนอื่นยิ่งจู้จี้กว่านี้จะบอกให้
ส้มตำตำแตงตำมั่ว
ไม่ใส่อะไรไม่ใส่ปลาแดกไม่ใส่ชูรสไม่ใส่สักอย่างไม่รู้จะทำแบบไหน
อันนี้เราเป็นเพราะว่าเราชอบเนาะ
กำลังแม่ค้ากำลังเบ้าพื้นลูกค้านะครับ
อันนี้มันอะไรรู้ไหม
บางคนกินเจใช่ไหมใส่แต่เกลือ
แม่เมื่อก่อนเรากินอย่างนั้นแหละ
กำลังเบ้าพื้นแม่ค้าทุกท่าน
ใส่เกลือใส่มะนาวใส่มะเขือเทศ ใส่ซีอิ๊วขาวแค่นั้น่
แม ซีอิ๊วขาว
อันนี้ดี
มันก็กินอย่างนี้แหละแต่เห็น
เจ้าคือว่าหาแม่บวงนี่เป็นไม้
ไม่เอาพวกเป็นไม่ยังแต่นี่มันยังขาดเนาะแต่นี่มันยังหวน
แต่แหละเอาไม้เลยดีกว่า
ไม่แบบไหนไม่กระสิเทียนก็มันเนาะโคกมันกัดเลย
เดี๋ยวได้ไม้อีกที่ซื้อมาฝากเป็นไม้
ซื้อมาฝากแม่อันนี้กูมีผัวมีผู้หาให้
โอ้ยมันวางหวาน
ตายแล้ว
อ้าว
ตายแต่62แล้วหาศูนย์เท่าแล้วตัด แล้วเกิด0 0 0 1
แม่ค้าโสดครับทุกท่านแม่ค้าโสดมาถึงแม่ค้าโสดแล้ว
แล้วตายแล้ว แล้วตายแล้วเนี่ยปีที่หาน้ำเท่านี่เพิ่ม
เอา เป็นยังดอกเน่าขอให้ร่างกายแข็งแรง
เป็นมะเร็งด้วยกัน แล้วก็เป็นมะเร็งมะเร็งปอด
ตอนนี้
โอ้มะเร็ง
เอาอันนี้ก็ปอดเนี่ยโอ้
ตับกินเหล้ามาก
คุยเรื่องอะไรไม่รู้ครับทุกท่านอ่ะ
ที่แรกเป็นตับแข็งนะเธอ
เดี๋ยวหาผัก
ตรวจไปตรวจมาอยาก
ตอนนี้เรากำลังจะไปหานัดเตี๋ยวเป็ดนะทุกท่านนะเราก็เลยมาหา
หายเร็วไปกินยาสมุนไพร แล้วล่ะมันก็แตก
เอาหมากไอ้นั่นเราชอบหมากไอ้นั่นด้วย
เมนู ที่ไป
หมากอะไรอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะมันหวาน
ร่วม
เออ
ทานข้าวที่นู่น ตอนแรกว่าจะไม่ออกมาแต่ว่า ไป
ใช่
หาน้อง เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราตรวจอีกวันหนึ่ง
เรามาทุกวันนี่เรา
พรุ่งนี้ตรวจเกี่ยวกับเรื่อง
มาเขาปลาเราก็มาสั่งแถวนี้ประจำทุกวัน
กระดูกนะแล้วก็ เข้ากลับ นะครับพรุ่งนี้ถ้าไม่เหนื่อยก็กลับนะครับเดินทางกลับมุกดาหารแล้ว
ไม่ได้ขี่กัน
มาอีกทีนึงก็ประมาณ24 25นะครับ ไปกันเลยครับ
ทีเดียวขายจนเช้า เราไม่ต้องไปเอากำไรมากครับพ่อนะ
ท่านครับ
เอาแค่ขายหมดไป
ผมมาดูโคตรทุเรียน ทุเรียนแบบลูกโตมาก2 คืบอ่ะ โอ้ ทุเรียนใหญ่ ไม่แพงนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับ
แพงถูกที่สุดที่นี่
ถูกที่สุดในขอนแก่น
ถูกที่สุดในขอนแก่นนะทุกท่านนะ
และเนื้อดีกว่าขายราคาส่งก็ขาย220 ผมขายแค่
นี่เรา
อยู่แถวแถว อยู่ใกล้กับอะไรครับ
ผมกลับรถอะไปกลับ
จะเป็นแยกนี่ครับแยกไปเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณนี้นะ
เนี่ยเราเอาแบบลานะเอาแบบลา
แยกไปกาฬสินธุ์ ทางจะเข้า ทาง ตัวเมืองขอนแก่นนะ นี่ ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีระยองชุมพร
แต่ก็บอกให้มาขายเบอร์ 200จะขายทำไม
ร้านเจ๊ไก่นะครับ
สุดยอดเลยถูกที่สุด
ถูกที่สุด
อันนี้เราจะเลือกเฉพาะราดำนะคะ
อู้โดนแล้วโดนแล้ว
เมื่อวานนี้ก็อร่อยมากเมื่อเช้ายังกินเลย
นะครับ
มีแต่คนบอกว่ากินแล้วติดใจ
ติดใจค่ะ ไม่เสียดายเลย
ไม่เสียดายตังค์แล้วราคาก็ไม่แพง
อ่า
โลละ150 บาททุกท่าน
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกเท่าไหร่ ลูกละ100 กว่าบาท
เออ
ไหนครับโชว์หน่อยโอ
นี่ไงราดำ
้ นี่โอ
เดี๋ยวดูเนื้อดูเนื้อไหนดูเนื้อ
้ เป็นทุเรียน
โอ้ ยสุดยอดเลย
หมอนทอง
ลาดำ
งาดำ
ลาดำหวาน
ปลาดำ
5 ภู
หวานมาก
นี่339
โอ้ทุเรียนแบบ น่ากินมาก
พอไหมแม่
อ๋อ
ทีนี้กรีดไหม
โอ้
ก็ไม่ต้องกรีด
เราเก็บไว้กี่วัน
เก็บได้ถ้ายังไม่กรีดได้2 วัน
เออคงหวาน
สวยเนี่ยไม่ได้ทำน้ำยาอะไรมัน
เออ
เพราะลาดำเขาไม่ทำน้ำยาเพราะว่ามันจะสุกในตัว
แล้วจะเอาไปกินตอนไหนลูกเล็กแหละ แล้วเอาอะไรแกะไม่มีอะไรแกะเลย
แกะได้มันเป็นร่องพ่อเนี่ย
อ๋อเอามือแกะก็ได้เลยใช่ไหม
มันเป็นร่องแกะได้เลย
เก็บไหมล่ะ
อ๋อไม่ต้องหรอก
แกะง่ายพ่อมันเพราะลาดำมันแกะง่ายเปลือกไม่แข็ง
อ๋อเอาช้อนแงะๆก็ได้แล้วเนาะ
กดตูดอะกดตูดแกก็
อ๋อ
กดตูด
เมื่อสมัยก่อนนะสมัยโบราณเขาใช้กดตูดอะ
กดตูด
ใช้มีดขวานตูดทุเรียนเนี่ย
อืมนี่นะครับ
ได้มาแค่น้อยเดียว500 โลเองเสียดาย
นี่ผมมีเงาะ <laughs> ดูลุงเงาะ เดี๋ยวนะ
ซื้อเลยก็เลยชอบกินทุเรียนนี่
มาดูลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ ใหญ่มาก
แล้วก็ราคาเรา
โอเคครับตอนนี้จะเอาไปฝาก ใครบางคนนะครับไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นนะครับโอเคครับ
อย่างเงี้ยลูกเนี้ยถ้าเป็นที่อื่นก็ขายแล้ว นะปีใหม่นะขออนุญาต
นี่ ตอนนี้มาพามาเลาะอีกแล้วทุกท่านเลาะ ยังนะครับยังสู้ๆอยู่นะครับทุกท่านยังสู้ๆ สู้ นะ อันนี้ก็เอารถ เต้าหู้น้อยมานะรถเต่าน้อยของโอ น่ากินมากเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไร บ้านอย่าง ผมก็เพิ่งมาแล้วนี่
อันนี้บ้านโคกนางงามก่อน
โคกนางามนะทุกท่านตอนนี้เราจะไปหาน้องสาวอยู่ที่ลาบเป็ด ห้อยขานะก็เลยมาแวะเมื่อกี้วนไปทางนู้นแล้วก็กลับมา สุดท้ายก็กลับมาซื้อคือเก่า สู้ๆนะครับตอนนี้กำลังเขียวขจีแล้วครับต้นไม้ ฝนตกเนาะ เดี๋ยวเราไปหา นัดเตี๋ยวเป็ดกันนะครับไปกันเลยแนะนำนะครับ ถ้ามานะครับเป็นร้าน DSY เนื้อวัวสดแท้ 100% นะครับตามนี้เลยเนี่ย ร้านมันก็จะประมาณนี้มีสีแดงๆนะครับ ถ้าจะวิ่งจากทางฝั่งทางนู้นมันจะเป็น เข้าตัวขอนแก่นนะอันนี้ก็ ประมาณแถวๆไทยวัสดุเนาะมาก็จะเจอล็อกแดงๆอย่างนี้เลยครับนี่ผมมีข้าวเหนียวด้วยนะครับไปกันต่อเลยครับ นา ทุ่งนาเขาแบบ โอ้มีบัวด้วย
โอ
แล้วมันจะจอดยังไงเนาะเดี๋ยว
้ย สุดยอดเลยนะนู้นน่ะ
หาที่จอดรถนะครับตอนนี้เราจะมาดู
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ดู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 ค่ะ สวยมากของจริงหรือของปลอมน่ะฮะของจริงหรือของปลอม
ไปดู
โอ้ย ช่างเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากค่ะ ของจริงหรือของปลอมโอ้โอ้โอ้กระดิกอยู่
นกเหรอ นกปลอม
ฮะ
นกปลอม
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไปดู นกปลอมโอ้ ไม่ใช่นก เขาเรียกอะไรอ่ะ
นกอะไรทำไมตัวสวยจัง
ไม่ใช่ไก่งวงบ่
ฮะ
ไก่งวง
ใช่นกกระยางหรือนกอะไรดิ ขายาวๆนกเป็ดน้ำหรือเปล่า
มัน
ฮะ โอ้ยสวยงามมากค่ะ
ซูมเข้าไปไม่ได้อ่ะ
สวยงามมากเลย
ซูมได้หน่อยเดียว
ทางโน้นก็มีทางเข้า เข้าไม่ได้โอ้ยลูกทำไมหนูพากันสวยงามจังเลย
เราไปหาเขาไม่ได้เลยเนาะนี่ไปแล้ว
นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปแล้ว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  เอาให้เขาบินหน่อยให้เขาบินหน่อย
โอ้
ให้เขาบินหน่อยเร็ว ฮัลโหลโอ้ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ โอ้บินให้ดูหน่อยเร็ว บอกเขาบินให้ดูหน่อย
แม่
บินให้ดูหน่อยเร็ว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  ฮัลโหล ทำอะไรกันอยู่ครับ ไปแล้ว โอ้ไปแล้วนี่ ไปแล้วไปแล้ว
อะไรล่ะคุณ
ฮะ
นกเป็ดน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้ว่านกอะไร
นกเป็ดน้ำหรือเปล่านี่
นี่
หรือว่านกกระยางขายาว
ลองตบมือดิ
ฮะ
ลองตบมือดิ ไปแล้ว
สวยจังเลยลูก โอ้ยมีความสุขจังเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหบ๊ายบาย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 อย่าว่าแม่นะแม่ไม่มากวนหนูนะ
โอ้ตัวใหญ่แต่บินได้เนาะ เขาบินได้ไงอ่ะ
อิสระนะคะไม่มีใครบังคับ
เฮ้ยเขาบินได้ไงอ่ะ
ไปลูกขอให้หนูมีความสุขเด้อ
กลับมาแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินอยู่ตรงหัวเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
แสดงว่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์
ใช่ โอ้
สวยงามมากเลย
นู่นเขาอ้อมไปนู่นแล้วนู่นนู่น อ้อมไปนู่นอ้อมไปตั้งไกล
ตรงนี้แหละวันนั้นที่มาเห็นอยู่ตรงนา
เดี๋ยวเขาคงกลับมาเหมือนเดิมนะ
อยู่ตรงนาน้องเขาน่ะ
ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้ว นู่นไปลงทุ่งนู้นแล้วนู่น
โอ้ มีความสุขมากค่ะไม่เคยเห็นนะคะ
โอเคทุกท่าน
สวยงามมาก
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่าน
มาเร็วมาเร็ว
ลุงจิมมี่พาเที่ยวนะ เป็นระวังรถนะระวังรถ เป็นนานะครับเป็นนา
นากำลังหวาน
นานี่เขาทำ3 ครั้งนะทุกท่าน แล้วก็มีร่องน้ำโอ้ร่องน้ำนี่น่าหาปลาเลยนี่ ลงไปยังไงก็ต้องได้ล่ะปลานี่ยังไงก็ได้
แสดงว่าเขาขุดลอกคลองใหม่นั่น
ร่องคลองใหม่แจ๋วมากเลยโอเคครับ โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ